ในสิ่งที่สั่ง
อืม
สอดคล้องไม่สอดคล้องนะครับจะมาจากที่ปรึกษาหรือท่านนายกสั่งเองก็ตามแต่นะสิ่งเหล่านี้สะท้อนตามที่คุณวรดมเล่าและทบทวนให้เห็นเนี่ยนะครับเราจะยิ่งเห็นภาพขึ้นนะครับว่า
อืม ค่ะ
สภาพการที่เป็นแบบนี้นานวันไปนานวันไป
อืม
นะครับ ตัวนายกยิ่งลักษณ์จะยิ่งถดถอยลง
อืม
จะยิ่งถดถอยลงมันก็จะมีแรงเหวี่ยง กลับไปที่พรรคเพื่อไทย ในขณะนี้เนี่ยครับเรามาดูคนในพรรคเพื่อไทยนะครับ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
อืม
นะครับ คุณยงยุทธ
อืม วิชัยดิษฐ์
นะครับวิชัยดิษฐ์
อืม
นะหรือ พลตำรวจเอกประชาพรหมนอก
อืม
นะครับมาดูร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยนะครับ ประสบการณ์ในทางการเมืองนะครับ
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ
ค่ะ
ชั้นเชิงลีลาแพรวๆนายกมีปัญหาในสภา
อืม อืม ก็มอบหน้าที่ คือเหมือนเป็นนายกในสภาแหละ
ปกป้อง
อืม
เพราะนั้นเนี่ยนะครับ ถามว่ามีความพร้อมไหมเครือข่ายพรรคพวกการประสานงานลีลาทางการเมืองได้การตอบโต้กับพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้อย่างเต็มที่ในฐานะที่จะต่อสู้ฝ่ายค้านนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
<coughs> ประธานโทษครับ ในทางการเมืองต่อการเมือง
อืม
เห็นไหมครับเราเห็นภาพว่ามีความพร้อมทำได้ และ ถ้าไม่ว่าใครก็ตามแต่เนี่ยนะครับยังไงคุณทักษิณก็ยังช่วยอยู่
อืม
นั่นเป็นข้อเท็จจริงที่จะเกิดขึ้นแต่ถ้าเราได้ตัวจริงเสียงจริงแบบนี้นะครับ
อืม
การตัดสินใจการดำเนินการนะครับการปะทะหรือการที่จะดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดมันมาจากเราเรียกว่าศักยภาพภายใน
อืม
ของตัวบุคคลคนนั้นไม่ต้องรอสคริปต์ไม่ต้องรอคำสั่งไม่ต้อง
อืม
จำทนไปโน่นไปนี่นี่เราเห็นว่าคนหนึ่งก็มีความพร้อมพระตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงอ่ะ
ค่ะ
มาดูคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ รับราชการ งานเมืองมาเนี่ยนะครับ
อืม
ตั้งแต่ เป็นข้าราชการระดับล่างปลัดอำเภอ
อืม ของกระทรวงมหาดไทย
มาจนถึงเป็น
อืม
ปลัด กระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
นะครับ ถูกหยิบยกมาเป็นหัวหน้าพรรค เพื่อไทย
อืม
นะครับ ประสบการณ์ขนาดนี้ ประสบการณ์ของคนที่ทำงานราชการมาในขณะนี้ ย่อมเข้าใจไหมครับว่าสถานการณ์บ้านเมืองนะครับปัญหาหน่วยราชการการโยงใยเชื่อมโยงการสั่งการ
อืม
พร้อม เต็มที่นะครับแต่จะเก่งหรือไม่เก่งกว่าคุณเฉลิมนั่นเป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยจะต้องพิจารณานะครับแต่โดยประสบการณ์ที่เราเห็นเนี่ย
อืม ค่ะ
แน่นอนเหนือคุณยิ่งลักษณ์ชัดเจนที่สุดนี่ก็คือ อีกท่านหนึ่งอ่าอีกท่านหนึ่งที่ได้พูดไปแล้วผมแถลงเอาภาพมาเปิดเปรียบเทียบไปเห็นเนี่ยคุณบุรดม
ค่ะพลตำรวจประชาพรหมนอก
ใช่
อืมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีฐานะเป็นผู้อำนวยการศูนย์สปภค่ะ
สำคัญยังไง
อืม
พลตำรวจประชาพรหมนอกเนี่ยนะครับเคยได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
อืมให้เป็นนายก สมัยที่แข่งกับคุณอภิสิทธิ์
ใช่ครับตอนที่คุณเนวินนะครับแยกไปรวมกับคุณอภิสิทธิ์นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นในตอนนั้นเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทย ก็ชูพลตำรวจประชาพรหมนอกซึ่งตอนนั้นเป็นคนของพรรคเพื่อแผ่นดิน
ค่ะ อืม
นะครับ ชูขึ้นตอนที่พรรคเพื่อไทยไปหยิบพลตำรวจประชามาชูเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นั่นแสดงว่าต้องเห็นถึงศักยภาพ พลตำรวจประชาพรหมนอกนะรับราชการมาจากภาคอีสานนะครับ
อืม
จนขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ฝีมือในการทำงานทางด้านตำรวจเป็นที่ยอมรับกันนะครับว่าเป็นตำรวจมืออาชีพเป็นมือปราบปรามนะครับเข้ามาเล่นการเมือง
อืม
ก็ประสบความสำเร็จในทางการเมืองจากการถ้อยแถลงที่เปรียบเทียบภาพไปเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ก็เห็นชัด ว่าระหว่างคนหนึ่งที่ยืนตาลอยๆกับคนหนึ่งที่พูดและเข้าใจในเรื่องที่ตัวเองพูดนะครับมันชัดเจนเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับจะหยิบยกท่านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีแรงปะทะทางการเมืองเนี่ยน้อยกว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิม ก็มีความเหมาะสม
อืม
แต่สิ่งที่ เราจะได้เห็นครับว่าถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีเป็นพลตำรวจเอกประชานะครับ เราก็จะได้เห็นนายกที่เป็นตัวจริงเสียงจริงอาจจะต้องฟังคุณทักษิณอยู่นะครับแต่ตัวจริงเสียงจริงเนี่ยคืออะไรฮะทุกเรื่องที่เวลามีสถานการณ์ปัญหาเข้ามาประสบการณ์ที่เคยทำงานทางการเมืองประสบการณ์ที่เคยทำงานในระบบราชการมาจะนึกออกว่าเราควรจะทำควรจะผลักควรจะดันอะไรออกไปยังไง
ค่ะ
นี่แหละครับเป็นประเด็นที่ ผมอยากจะเรียนนำเสนอและก็ ไม่ใช่ เฉพาะที่ผมหยิบมาพูดวันนี้นะครับความจริงนะครับคุณบุรดม ในเว็บไซต์ของไทยฟรีนิวส์
อืมของคนเสื้อแดง
เว็บไซต์ไทยฟรีนิวส์เนี่ยครับ
อืม
เป็นเว็บไซต์ของคนเสื้อแดงนะครับปกติเนี่ยคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยได้
อืม
ไหลเข้าไปยุ่งไปเกี่ยวหรอกเขาจะพูดเขาจะว่ากันเอง
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าเกิดปรากฏการณ์บางอย่างเหมือนกันนะก็ชื่อคุณเดฟตาสว่างนะครับอ้าวดูสิว่าคุณเดฟตาสว่างซึ่งในบรรดาเครือข่ายเขาจะรู้กันว่าเนี่ยเป็นพวกเขาเคยโพสต์เคยทำอยู่ไปตั้งกระทู้เนี่ยในไทยฟรีนิวส์เนี่ยอย่างไร
ค่ะคุณเดฟตาสว่างเนี่ยนะคะก็บอกว่าไทยฟรีนิวส์เชื่อหรือไม่หลังน้ำลดยิ่งลักษณ์สวยรวยเลิศเก่งฉลาด ผมมักจะมองเหตุการณ์การเมืองล่วงหน้าออกเสมอในฐานะที่ผมเป็นคนหนึ่งที่เลือกเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาล ผมดูแล้วยิ่งลักษณ์หรือปู สวยรวยเลิศเก่งฉลาด รับสภาพความเสียหายนับแสนแสนล้านไม่ไหวแน่ กับการบริหารจัดการระบบน้ำที่ผิดพลาด จนทำให้เกิดความเสียหายนะคะวายวอดอยู่ขนาดนี้ไม่ไหวแน่ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ การตั้งผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เอาตำรวจมาเป็นผู้อำนวยการ จะมีความรู้อะไรเกี่ยวกับการจัดการระบบระบบน้ำได้ดี วิกฤตครั้งนี้ควรเอาทหารเข้ามาตั้งแต่แรกแล้ว มัวแต่เล่นองค์บอกว่ารับมือได้ เอาแต่สวยรวยเลิศเก่งฉลาด มาตอนนี้พังวายวอดยิ่งกว่าพันธมิตรนะคะบุกยึดสนามบินสิบหนอีก ว่าจะไม่พูดแล้วแต่อดไม่ได้จริงๆ
ครับ
อืม
นี่อยู่ในเว็บไซต์คนเสื้อแดงนะครับ
ค่ะ
แล้วหลายคนนะครับอาจจะบอกเอ๊ะคุณเดฟตาสว่างเนี่ยนะเป็นคนที่ไปสอดแทรกอยู่หรือเปล่าเวลาเขาตั้งกระทู้เนี่ยเขาจะรู้กัน
อืม ค่ะ
แต่เวลาคุณเดฟขึ้นแบบนี้นะครับก็มีคนที่มา
อืม อืม
ปะทะกันเหมือนกันแต่เขาจะรู้กันนะว่าเพราะก็โพสต์กันไปโพสต์กันมารู้อยู่เรื่อยนะครับทำเรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับก็มีประเด็นนะครับว่าอ่าบางส่วนก็เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับส่วนที่ไม่เห็นด้วยก็เดฟมาโม้อะไรแถวนี้วะมีหัวสมองหรือเปล่าไอ้นี่ไอ้นี่ประเภทที่แบบ
ใช่ ค่ะ อืม อืม อืม
รู้สึกขัดใจแต่บางคนก็มานะครับว่าผมให้กำลังใจมาพอสมควรแล้วแต่เห็นชาวบ้านเดือดร้อนกันแล้วเหลืออดไม่ได้จริงๆนะครับนี่ก็คือปฏิกิริยาในคนเสื้อแดงและผมเรียนนะฮะในปฏิกิริยาคนเสื้อแดงเนี่ยก็เหมือนกับที่ได้เรียนครั้งก่อนมีหลายกลุ่มนะครับกลุ่มที่ไม่ได้เป็นสาวกคุณทักษิณ
ค่ะ
กลุ่มที่ยืนหยัดอยู่ข้าง
อืม
ภาคนักประชาธิปไตยนะครับกลุ่มนี้ก็มักจะมีแนวทางในการมองเนี่ยนะครับเห็นอะไรเนี่ยก็ทะลุไปหน่อยนะครับทะลุมองลึกไปนะครับว่าอะไรมันควรจะเป็นอะไรนะครับประเด็นหนึ่งที่จะติดเรื่องอำมาตย์เรื่องอื่นอะไรก็ว่ากันไปแต่นี่ก็เป็นกระแสที่เกิดขึ้นแล้วนะครับในส่วนของเว็บไซต์ของคนเสื้อแดงเองนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยกระแสแบบนี้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ผมรีบออกมาเปิดไม่ใช่ผมรีบออกมาพูดและไม่ใช่ของเรื่องของการให้โอกาสหรือเป็นเรื่องที่ไม่ให้โอกาสนะครับวันนี้ประเทศไทยจะต้องสรุปบทเรียนนะครับว่าตอนที่เราเลือกนายกยิ่งลักษณ์ตอนที่ท่านเลือกนายกยิ่งลักษณ์มาเพราะท่านคิดว่าเป็นตัวแทนคุณทักษิณเป็นสัญลักษณ์คุณทักษิณเราอยากจะได้นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยตอนนี้เราได้มาแล้ว
อืม ค่ะ
เราสามารถเก็บเกี่ยวสถิตินั้นได้แล้วในเชิงทางการเมืองในเชิงทางการตลาดทางการเมืองหรือการสร้างกระแสนะครับพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณนะครับได้เอาตัวคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมาเป็นจุดขายประสบความสำเร็จแล้วเพราะภายใต้ความสำเร็จทางการเมืองที่เกิดขึ้นแล้วและเสียงที่ได้มาเกินครึ่งย้ำนะฮะ
ค่ะ
เสียงที่ได้มาเกินครึ่งไม่มีใครล้มรัฐบาลนี้ได้ถ้ารัฐบาลนี้ไม่ขัดขา ของตัวเองนะครับถ้ารัฐบาลนี้ไม่ไม่สะดุดขางตัวเองและล้มลง
อืม
ท่านจะต้องอยู่ไปอย่างยาวนาน ทีนี้เนี่ย ประเด็นที่เป็นจุดอ่อนจุดแข็ง วันนี้เนี่ยนะครับในสถานการณ์ณเวลาเลือกตั้งที่คุณยิ่งลักษณ์เคยเป็นจุดแข็ง
อืม
แต่เมื่อมาอยู่ในสถานการณ์จริง มาอยู่ในการบริหารราชการแผ่นดินจริง
อืม
คุณบุรดมทำงานอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล เจอ
อืม
ของจริงอยู่เรื่อยๆว่าอะไรจะเป็นอะไรเนี่ยนะครับพูดกันด้วยความเป็นธรรม
ค่ะ อืม
นายกยิ่งลักษณ์อ่อนประสบการณ์จริงๆ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยการอ่อนประสบการณ์และต้องมาทุ่มเท นะครับในราชการบ้านเมืองปัญหาชีวิตก็เกิด ความทุกข์ระทมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็เกิด
อืม
เพราะถ้าข้อเสนอที่พูดเนี่ยนะครับว่า ถ้าเรานึกเห็นถึงความเห็นใจผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่ไปดูถูกว่าเป็นผู้หญิงแล้วทำงานไม่ได้ไม่ใช่นะ
ค่ะ
งานแบบนี้อ่ะผมหยิบยกอีกประเด็น หนึ่งขึ้นมาก็ได้ งานแบบนี้ถ้าเป็นคุณหญิงสุดารัตน์
อืม
จะเป็นอีกอย่าง ทำไมฮะคุณหญิงสุดารัตน์พัฒนาตัวเองมา พบกับเรียกว่าอะไรนะเล่ห์เหลี่ยมเขี้ยวทางการเมืองต่างๆ ผู้หญิงออกสามศอกคนหนึ่ง
อืม
พาตัวเองมายืนเป็นหัวแถวของสส ในเขตกรุงเทพมหานคร สามารถที่ยืนหยัดนะครับเรียกว่าซัดกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงในทางการเมืองนะเขาซัดกันไปซัดกันมา
คือมีสสในสังกัดด้วยอืม
อ้าว และกล้าซัดกันไปซัดกันมานะ
อืม
จะทางเปิดเผยหรือทางลับทางอะไรก็ตามแต่ตัวจนร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยอดรนทนไม่ไหว
อืม
ออกมาซัด
อืม
คุณสุดารัตน์หรือคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยนะต่อสาธารณชน เงียบ แต่เงียบแล้วเนี่ยยังเคลื่อนไหวยังเดินไปไหมฮะ
อืม
โอ้ รัฐมนตรีที่เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้สังกัด
อืม
คุณหญิงสุดารัตน์หลายคน
ค่ะ
สถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมพูดถึงเรื่องผู้ชายสามคน
อืม
คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ย เป็นนายกไม่ได้
อืม
นะครับติดอยู่ในบ้านที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
นะครับติดในบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็คงมีเวลาไม่กี่วันแล้วเนี่ยนะครับในเดือนพฤษภาคมปีหน้าเนี่ย
ค่ะ กลางปีหน้า อืม
อีก หกเจ็ด เดือนเนี่ย แต่ที่หยิบยกมาเห็นว่าถ้าในสถานการณ์อย่างนี้นะครับ และคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยนะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะไม่มีสภาวะแบบนี้เหมือนกันนะครับสภาวะของความเด็ดขาด และไม่ใช่นายกยิ่งลักษณ์ไม่เด็ดขาดนะแต่ไม่รู้จะเด็ดขาดยังไงเพราะนั่นก็ผู้ใหญ่เกรงใจไอ้นี่รัฐมนตรีคนนี้ก็เกรงใจรัฐมนตรีคนนี้ก็เกรงใจตัวเองเข้ามาก็เป็นพวกพี่ๆเป็นพวกผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีเด็กที่สุดนะครับผู้ใหญ่เหล่านั้นก็เกรงใจแม้จะเป็นเด็กแต่ว่าเป็นน้องคุณทักษิณและเป็นนายกรัฐมนตรีอีกเอ๊ะจะพูดอะไรมันก็มีแต่ความเกรงอกเกรงใจมันทำให้เกิดการรวมศูนย์การบริหารจัดการจึงเกิดขึ้นไม่ได้ผมย้ำเลยนะว่าถ้าเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยจะไปอีกทางหนึ่งอย่างแน่นอนครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สุดท้ายปลายทางของวันนี้เนี่ยนะครับอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่า ข้อเสนอในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นข้อเสนอที่ อยู่ตั้งอยู่บนเรื่องของประเทศชาติ ข้อเสนอที่ เสนอให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลต่อไปตามสิทธิอันชอบธรรมอันได้รับฉันทานุมัติมาจากพี่น้องประชาชน แต่ ขอให้ตระหนักเถอะครับว่า วันนี้ บุคคลที่เคยเป็นจุดแข็งน่าจะกลายเป็นจุดอ่อนถ้าพรรคเพื่อไทยปรับนะครับดำเนินการมีคำอธิบายทางการเมืองให้เหมาะสมเนี่ยนะครับก็ ร่วมกันและแก้ปัญหาสถานการณ์ให้บ้านเมืองเนี่ยนะครับที่กู้สถานการณ์อันนี้ได้เนี่ยนะครับมันจะเป็นแรงเหวี่ยง ผู้คนประชาชนจะมองข้ามไป
อืม
ถ้า ทำแล้วก็แก้ปัญหาได้ครับ
ค่ะเอาละค่ะนะคะมหันตภัยครั้งร้ายแรงในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็คงจะเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นบทพิสูจน์นะคะในภาวะความเป็นผู้นำของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีซึ่งอีกไม่ช้าไม่นานคงจะได้ทราบกันละค่ะว่าเธอจะสอบผ่านหรือไม่นะคะหมด